ชีวิตคือการทำให้ดูอาถูกตอบรับ ดูอาไม่ใช่การวอนขอสเปะสปะ แต่มันคือการวางแผนของชีวิต ดูอาไม่ใช่แค่ความอยากจะได้ แต่มันคือการพยายามเขียนโปรไฟล์ให้ชีวิตตัวเอง อย่าไปลดทอนคุณค่าของดูอา อย่างพูดว่า ดีแต่ดูอา คำพูดแบบนี้ไม่ใช่คำพูดของคนยุคแรกที่พูดกัน แต่จงพูดใหม่ว่า ชีวิตคือการดูอา และทำให้เงื่อนไขของดูอาถูกตอบรับ ความสนใจจึงต้องเพ่งไปที่ทำอย่างไรให้ดูอาถูกตอบรับ คนที่ดูอาย่อมไม่ใช่ผู้ที่อยู่อย่างเรื่อยเปื่อย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า จงรู้ไว้เถิดว่าอัลเลาะห์นั้นไม่ตอบรับดูอาจากหัวใจที่เพิกเฉยที่ง่วนอยู่กับการเล่นสนุก คนที่ดูอาคือคนที่จริงจังกับการทำให้ดูอาถูกตอบรับ เป็นคนที่มองหาทุกองค์ประกอบที่ทำให้ดูอาถูกตอบรับ ลงมือปฏิบัติทุกความจำเป็นที่ทำให้ดูอาถูกตอบรับ และเชื่อมั่นในการถูกตอบรับด้วยการจัดเตรียมชีวิตไปตามที่ได้ดูอา เชื่อมั่นในดูอา ไม่ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ทุ่มเทในการทำให้ดูอาถูกตอบรับ และทำให้ชีวิตตัวเองเป็นทางเดียวกันกับสิ่งที่ได้ดูอา เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำข้อคิดข้อเตือนใจเหล่านี้มาใช้ในการดำเนินชีวิต อินชาอัลเลาะห์